หยุดปัญหาผมร่วง ผมบางและหัวล้าน หมดปัญหาสิ้นเยื่อขาดใยกันสักที เพราะพัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกผลิตภัณฑ์บำรุงและปกป้องเส้นผม ของดีพลูตาหลวงที่จะช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง กระตุ้นการงอกของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยให้เส้นผมนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกใช้ฉีดพ่นให้ทั่วหนังศีรษะ และทำการนวดเบาๆ โดยไม่ต้องล้างออก เพื่อให้สมุนไพรซึมลงหนังศีรษะ ใช้ต่อเนื่องเช้าเย็น หรือบ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกเป็นสารสกัดจากสมุนไพร 100%ปราศจากสารเคมีและแอลกอฮอล์ภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติก โทร 038-722-428 และ 081-295-6577 หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ผมร่วง ผมบาง และหัวล้าน ใช้พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิก
หนาวจะตายอยู่แล้วน้องแก้วยายไม่เห็นใจบ้าง รับรักพี่หน่อยน้องนางเห็นใจพี่บ้างเถิดแม่คุณ ห่มผ้าใครหรือว่าหนาวใคร ผิงไฟใครว่าทำให้อุ่น แม้หนาวรักเป็นทุนกอดใครก็ไม่อุ่นเหมือนกอดน้องนาง หนาวจะตายอยู่แล้วน้องแก้วยายไม่เห็นใจบ้าง หากแม้นได้กอดน้องนางก็เหมือนได้กินเป็ดย่างไฟแดง ขอมันเอาไว้ก่อนเถิดน้องเดือน12พี่จะมาขอแต่ง แม้นสินสอดเจ้าแพงพี่บ่มีเงินแต่งหรอกน้องเอ๋ย หนาวจะตายอยู่แล้วน้องแก้วยายไม่เห็นใจบ้าง หากแม้นได้กอดน้องนางก็เหมือนได้กินเป็ดย่างไฟแดงขอมันเอาไว้ก่อนเถิดน้องเดือน12พี่จะมาขอแต่ง แม้นสินสอดเจ้าแพงพี่บ่มีเงินแต่งหรอกน้องเอ๋ย
doonang.com doonangdang.com อยากดูหนังดัง อยากดูหนังดี สมัครได้ฟรี ไม่มีวุ่นวาย doonangdang.com doonangdang.com จ่ายเพียงครั้งเดียว ที่สุดคุ้มค่า ไม่มีเสียเวลา ดูหนังออนไลน์ อยากดูภาพยนตร์ง่ายๆ เพียงคลิกไปที่ www.dunangdang.com คุณจะได้พบกับภาพยนตร์ที่คอยเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านแบบบุฟเฟ่ต์จ่ายครั้งเดียวดูได้ไม่อั้น ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 081-295-6577 และ 080-172-1234